90 วันก็นานแล้วเนอะแต่ติดใจตรงที่เราอยู่ 90 วัน แต่มาจำกัดเราว่าห้ามเข้าเกิน 2 ครั้งต่อปีนะคะ ทั้งที่มีทะเบียนสมรสบังคับให้ทำวีซ่าบ้าบอนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเพื่อนของเรานะคะที่เป็นคลิปเกี่ยวกับสามีเกาหลีนะคะ ดังนั้นน้องคนไหนนะคะ ถ้าโชคดีอยู่ก็อาจจะไม่ได้ถูกเตือนเนาะแต่นะคะหลังๆมานี้ตั้งแต่ปลายปี 2023 นะคะ คลิปนี้มาดามอัดอยู่มกราปี 2024 นะคะตม.เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ แม้กระทั่งคนมีสามีเกาหลีนะคะ ถ้าอดีตเนี่ยน้องจะบินบ่อยก็ได้นะคะ บินเป็น 10 รอบเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตม.ก็เตือนบ้างไม่เตือนบ้างนะคะ แต่ไม่ได้เข้มงวดเนาะ แต่ณปัจจุบันนะคะเนี่ยเป็นอีกตัวอย่างนะคะที่มาแชร์จริงๆแล้วมีหลายตัวอย่างนะ แต่นี่ก็คือว่าน้องเขามาพิมพ์คอมเมนต์ใต้อันนี้เลยนะมาดามจะบอกว่าหลายคนนะคะในช่วงหลังมานี้ ถ้ามาเกาหลีนะคะ ด้วย KETA หรือ C3 แม้มีทะเบียนสมรสก็ตามบางคนก็โดนเตือนแล้วนะว่าใน 1 ปีนะคะ ห้ามเกิน 2 ครั้งค่ะ เพราะว่านะคะถ้าคุณมีสามีเกาหลี ก็ต้องไปยื่นขอวีซ่า F6 เพื่อย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับสามีที่ประเทศเกาหลี แต่ถ้าเข้าออกด้วยตัว KETA หรือ C3 เขากลัวว่าเราจะใช้นะคะวีซ่าผิดประเภทนะคะ กลัวไปแอบทำงานนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องให้น้องๆนะคะ รีบทำวีซ่าแต่งงาน F6 ส่วนใครอยากทำจดทะเบียนสมรสอยากทำวีซ่าแต่งงาน มีล่ามคุยกับคนเกาหลีง่ายสะดวกนะคะ มีทีมงานของมาดามพายื่นนะ ใครสนใจทักลิงก์จิ้มโปรไฟล์มาได้เลยค่ะ